สรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นสิ่งของ ล้วนแต่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ของจริงแท้ ไม่มีสาระแก่นสาร เป็นแต่เพียงสิ่งที่มาอาศัยกันอยู่ ชั่วครั้งชั่วคราว ถึงเวลาก็แยกย้ายกระจัดกระจาย สูญสลายกันไป รวมกระทั่งร่างกายของเรา พอถึงเวลาก็ต้องมีอันแตกสลายไปเป็นธรรมดา ธาตุดินน้ำลมไฟ ก็กระจัดกระจายกันไป คืนสู่สภาพเดิมหมด ฉะนั้น เราต้องหมั่นพิจารณากันอย่างนี้บ่อยๆ ใจก็จะได้ปลอดโปร่ง โล่ง เบาสบาย คลายจากความยึดมั่นถือมั่น และสภาพใจก็จะเป็นกลาง เป็นใจที่เหมาะสม ที่จะฝึกให้หยุดให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวกันนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย เอกนิบาตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่พิจารณา เห็นเสียงอื่น แม้สักอย่างหนึ่ง ที่จะสามารถ ครอบงำจิตของบุรุษ แล้วตั้งอยู่ เหมือนเสียงของสตรีเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เสียงสตรี ย่อมครอบงำจิตของบุรุษแล้ว ตั้งอยู่ได้ นอกจากเสียงของสตรี จะเป็นที่ดึงดูดใจของบุรุษทั้งหลายแล้ว ยังมีรูปรส กลิ่นและสัมผัส ที่สามารถ รึงรัดใจของบุรุษได้อีกด้วย พระพุทธองค์ตรัสว่า เราย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปอื่น แม้สักอย่างหนึ่ง ที่จะสามารถ ครอบงำจิตของสตรีได้ เหมือนรูปของบุรุษเลย รูปของบุรุษ ย่อมครอบงำจิตของสตรีได้ ซึ่งก็รวมไปถึงเสียง กลิ่นรสและสัมผัสของบุรุษด้วย นี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ที่ยังวนเวียนอยู่ในกามภพ เพราะตามปกติแล้ว ชายย่อมมีอิทธิพลต่อหญิง หญิงก็มีอิทธิพลต่อชาย ความรักระหว่างหญิงชาย เป็นสิ่งที่สูงส่ง เพราะเป็นธรรมมาเกิดแห่งกายมนุษย์ แต่ก็ต้องให้ถูกศีลถูกธรรม ไม่ใช่รักแบบฉุกละหุกชิงสุกก่อนหาม ที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวงตระกูล และเกิดเป็นเงื่อนปมที่แก้ไม่ได้ คลายไม่ออก นำไปสู่ความร้าวฉาน ที่เกิดขึ้นในสังคมอีกมากมาย สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ มีเรื่องของสามเณรรูปหนึ่ง ที่ไปหลงไหลในเสียง ของสตรีนางหนึ่ง เลยทำให้ลืมสมณสัญญา ได้เข้าไปพูดเกี่ยวพาราสี จนถึงขั้นมีสัมพันธ์กันลึกซึ้ง ทำให้ขาดจากความเป็นสามเณร ส่วนเรื่องราวก็สืบเนื่องมาจากครั้งที่แล้ว ที่หลวงพ่อได้เล่าเรื่องของพระจักขุบาลเถระ ซึ่งท่านก็ได้ปรารภความเพียรอย่างกลั่นกล้า จนสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่ในขณะเดียวกัน ดวงตาทั้งสองข้างก็ได้มืดบอดลง ส่วนที่ตาบอดนั้น ก็ไม่ใช่เกิดขึ้น เพราะการปรารภความเพียรนะจ๊ะ การทำความดีไม่มีผลเสีย มีแต่ดีอย่างเดียว ส่วนที่ท่านตาบอดนั้นก็เพราะ วิบากกรรมเก่าในอดีต แต่ไม่ว่าท่านจะทำความเพียรหรือไม่ก็ตาม ตาก็ต้องมืดบอดอยู่ดี ส่วนว่าท่านได้ทำบาปกรรมอะไรเอาไว้ ที่มีผล ทำให้ตาบอด หลวงพ่อก็จะได้ค่อยๆทยอย นำมาเล่าให้ฟังในภายหลังนะจ๊ะ เมื่อภิกษุ60รูป เดินทางไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ได้ไปแจ้งข่าวให้น้องชาย ของพระเถระทราบ ครั้นพอน้องชายทราบแล้ว ก็ได้ส่งหลานให้ไปรับพระเถระ โดยให้บวชเป็นสามเณรก่อน เพื่อจะได้ปลอดภัย จากอันตรายต่างๆในระหว่างทาง พระสามเณรหลานชาย บวชได้ครึ่งเดือน ก็ได้ออกเดินทางไปตามลำพัง จนถึงหมู่บ้านแห่งนั้น ได้ไต่ถามชาวบ้าน ถึงทางไปที่พำนักของพระเถระ ครั้นเจอพระเถระแล้ว ก็ได้เรียนให้ท่านทราบว่า ตนเองเป็นสามเณรหลานชาย ได้รับคำสั่ง ให้เดินทางมารับหลวงลุงกลับไปที่วัดพระเชตวัน ก่อนจะออกเดินทาง สามเณรก็ได้ทำหน้าที่อุปถาก ดูแลพระเถระ จนเกิดความคุ้นเคย เวลาผ่านไปครึ่งเดือน กำลาชาวบ้าน ออกเดินทางกลับวัดพระเชตวัน สามเณรทำหน้าที่จับปลายไม้เท้าเดินนำหน้า ท่านทั้งสอง ได้ค่อยๆเดินไปโดยไม่รีบร้อน รอนแรมไปเรื่อยๆ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ในบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่สามเณรเดินจูงไม้เท้าของพระเถระไปนั้น ก็ได้ยินเสียงร้องเพลง ของสตรีนางหนึ่งแว่วมาแต่ไกล จึงทำให้สามเณร อยากจะไปฟังใกล้ๆ อยากพบหน้า และอยากสนทนากับเจ้าของเสียงนั้น จึงปล่อยปลายไม้เท้า ขอร้องให้พระเถระนั่งพักเหนื่อยสักครู่ แล้วขออนุญาตพระเถระ ไปทำธุระส่วนตัว และเดี๋ยวจะกลับมา พระสามเณรเห็นนางอยู่เพียงลำพัง กำลังเก็บดอกไม้ไปพลาง ร้องเพลงไปพลาง จึงเข้าไปสนทนาพูดคุย แต่ด้วยความคะนองในฤทธิ์หนุ่ม สามเณรยังได้พูดจาเกี้ยวพาราสีฝ่ายหญิง จนในที่สุด ทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง ถึงขั้นศีลวิบัติ ขาดจากความเป็นสามเณร ฝ่ายพระเถระคิดว่า เมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงเพลงขับแว่วมาแต่ไกล เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง แม้บัดนี้สามเณรก็มัวชักช้าอยู่ เธอคงจะถึงศีลวิบัติกับหญิงนั้นเป็นแน่ จึงได้แต่นั่งรอไปเรื่อยๆ ทางด้านสามเณรเมื่อประพฤติผิดศีล กับหญิงสาวนั้นเสร็จแล้ว กำลานางกลับไปหาพระเถระ ชักชวนท่านให้ออกเดินทางต่อ พลางยื่นมือไปจับปลายไม้เท้าอย่างที่เคยทำ แต่พระเถระ กลับปฏิเสธ เมื่อถูกซักถามว่า เธอได้ทำศีลวิบัติกับหญิงเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม สามเณรก็ยืนนิ่ง ไม่ยอมตอบ ครั้นถูกคาดคั้นหนักเข้าถึง3 ครั้ง สามเณรจึงรับสารภาพ พระเถระแม้จะมีดวงตามืดบอด แต่ภายในจิตใจนั้น ยังคงสว่างไสวอยู่ด้วยกุศลธรรม ท่านจึงไม่ปรารถนา ที่จะเดินทางร่วมกับผู้ที่ไม่รักษาพระธรรมวินัย ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ จึงปฏิเสธที่จะเดินทาง ร่วมกับสามเณรหลานชาย ฝ่ายสามเณรเองก็ไม่ละความพยายาม คิดว่า เราจะนุ่งห่มแบบคฤหัสถ์ทั่วไปก็ได้ จึงไปหาเสื้อผ้าของคฤหัสถ์มาสวมใส่ แล้วกราบเรียนพระเถระว่า ท่านผู้เจริญ ครั้งก่อนกับผมเป็นสามเณร แต่เดี๋ยวนี้กับผมเป็นคฤหัสถ์แล้ว ที่ผ่านมานั้น ผมไม่ได้บวชเพราะศรัทธา แต่บวชเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น ในระหว่างทางเท่านั้น ขอท่านยังเดินทางไปพร้อมกับผมเถิด ถึงกระนั้น พระเถระก็ยังคงยืนกรานเหมือนเดิมว่า พ่อหนุ่ม เธอจะเป็นคฤหัสถ์ชั่ว หรือว่าสมณะชั่วก็ตามที ก็ถือว่าชั่วทั้งนั้น เมื่อเธอเป็นสมณะแล้ว ยังไม่สามารถ รักษาคุณแม้เพียงศีล10 ข้อ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ ลาสิกขาไปเป็นคฤหัสถ์แล้ว จะทำคุณงามความดีได้อย่างไร กิจธุระ ที่ต้องให้เธอจับปลายไม้เท้าของเรา ไม่มีอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้น เธอจงไปตามทางของเธอเถิด เมื่อหลานชายเห็นว่า อ้อนวอนพระเถระ ไม่สำเร็จ ก็เลยพูดขู่ว่า ท่านผู้เจริญ ในระหว่างหนทางน่ะ มีสัตว์ร้ายชุกชุม อมนุษย์ก็มากมาย อีกทั้งในดงนี้ อาจมีโจรร้ายดักซุ่มอยู่ การที่ท่านเดินทางเพียงลำพัง เห็นจะเอาชีวิตไม่รอดเป็นแน่ ขอท่านจงเห็นแก่ชีวิต ของตัวเองเถิด เพราะน้องชายของท่าน กำลังรอคอยการกลับไปของท่านด้วยความห่วงใย พระเถระ แม้จะถูกขู่เช่นนั้น ก็ไม่ได้หวั่นไหว หรือหวาดกลัว เพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อหมดทุกข์ก็ย่อมหมดความกลัว ส่วนคนที่ยังมีความหวาดกลัว เพราะใจยังมีความทุกข์อยู่ ยังเข้าไม่ถึงความสุขที่แท้จริงภายใน เพราะยังขจัดกิเลสอาสวะ ให้หลุดร่อนออกจากใจไปไม่ได้นั่นเอง ส่วนพระเถระ ถ้าหลุดพ้นแล้วจากทุกข์ทั้งปวง จึงกล่าวว่า พนม เธอจะได้คิดอย่างนั้นเลย เราจะนอนตายอยู่ที่นี่ หรือเดินวกไปวนมาในป่าแหย่แห่งนี้ก็ตาม แต่ก็จะไม่ไปกับเธอ พอแล้วก็ยื่นคำขาดว่า เอาเถิด ถึงเราจะตาบอด ต้องนอนอยู่คนเดียว ในทางกันดาร เราก็จะไม่ยอมไปกับเธอ เพราะเราจะไม่ยอมเป็นสหายกับคนพาล โดยเด็ดขาด พอหลานชาย ได้ยินหลวงลุงพูดตัดสัมพันธ์เช่นนั้น ก็เกิดความรู้สึก สลดสังเวชใจว่า เพราะกิเลสกามเพียงชั่ววูบโดยแท้ ที่ทำให้เราต้องทำกรรมหนักเช่นนี้ สงสัยชีวิตของหลวงลุง คงต้องจบลงในท่ามกลางป่านี้เป็นแน่ เมื่อสำนึกผิดแล้ว ก็ได้กราบขอขมาพระเถระ จากนั้นก็เดินร้องไห้จากไปด้วยความเศร้าโศก ปล่อยให้พระเถระ นั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพียงลำพัง ส่วนว่าพระเถระ จะต้องถูกทอดทิ้งตลอดไป หรือจะมีใครมาช่วยเหลือหรือไม่นั้น ก็ให้ติดตาม รับฟังกันต่อในวันต่อไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกๆทุกคน สำรวมกายวาจาใจ รักษาศีลของเราให้บริสุทธิ์ และหมั่นเจริญสมาธิภาวนา ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์